ครับ สวัสดีครับ มีเนื้อหาเพลงที่แต่งขึ้นจากมันสมองและสองแขนตัวเองเหมือนอีกเช่นเคยแล้วครับ คนอีสานแต่งเพลง 124mym ครับผม นำเสนอชื่อเพลงว่า ฮู้บ่ครับ เนื้อหาจะเป็นเพลงประมาณไหนลองมาฟังติดตามฟังกันดูนะครับ ชื่อเพลงว่าฮู้บ่ คนอีสานแต่งเพลง 124mym โตเจ้าเฮ็ดงานอยู่หน้าคอมตากแอร์ โตอ้ายเฮ็ดนาตากแดดหน้าแล ดำปื้อ ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ โตเจ้าใช้เงินมื้อละหลายหมื่น โตอ้ายหาใช้ 20 บาทก็ยากอยู่ ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ โตเจ้าขี่รถฟังเพลงเปิดแอร์ โตอ้ายก็แค่ชาวไร่ชาวนา ใช้ชีวิตตามบ้านนอกบ้านนา จับกบจับเขียด หากินปูกินปลา ตามประสาบ้านเฮา โตเจ้ากินข้าวเทิงห้างตากแอร์ โตอ้ายนี่แค่ชาวไร่ชาวนา ใช้ชีวิตตามวิถีเรื่อยมา มีความสุขนักหนา ตามประสาบ้านเฮา โตเจ้ากินข้าวชาบูซูชิ แอนซาซิมิ ตามด้วยของหวาน โตอ้ายแค่ไข่ดาวหนึ่งจาน อิ่มท้องตั้งนานมีความสุขคือกัน ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ แต่บ่เคยลืมรากเหง้าเผ่าพันธุ์ คนไทยคือกันมีความสุขนักหนา ใช้ชีวิตตามวิถีเรื่อยมา มีความสุขนักหนาตามประสาบ้านเฮา โตเจ้ากินข้าวซาบูซูชิแอนซาซิมิ ตามด้วยของหวาน โตอ้ายแค่ข้าวราดแกงหนึ่งจาน อิ่มท้องตั้งนานมีความสุขคือกัน ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ แต่บ่เคยลืมจ้ำป่นต้มไก่ ต้มปลาข่อใหญ่ ใส่ไข่มดแดง แซ่บอีหลีเด้อหล่าคำแพง โอ้แม่แก้มแดงมีความสุขคือกัน ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ เนื้อหาเพลงก็จะออกประมาณนี้ครับ ชื่อเพลงว่าฮู้บ่ ฝากติดตามเนื้อหาเพลงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ